Nirantaraṃ พระ buddhaṃ rasa, พระ dhammaṃ rasa, พระ saṅghaṃ rasa, อินทร์พรหม rasa, เทวดา rasa, tato no jitavā to no amavā avisu no sāti. โอม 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 กูจะขอขอบฟ้าและแผ่นดิน ครอบพระสมุทรพระสายสิญจน์ ครอบทั้งพระอินทร์ ครอบทั้งพระพรหม ครอบทั้งพระยม ครอบทั้งพระกาฬ ครอบพระจตุโลกบาลทั้งสี่คู่คู่ พระเดชพระคุณอุดมประชานาถ ประสิทธิ์แต่ลูกศิษย์ภูสวาหัง เจ้า Sampaṭicchāmi สัม ไม่ใช่ ท่านหายออกไปนะ Sādhu, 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 sādhu. So thāya namo thāya maṃ namo buddhāya ehi cittaṃ piyamā. Om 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 sī gaṇesāya nama ā namāmihaṃ mā u namo buddhāya. พระ buddhaṃ rasa, พระ dhammaṃ rasa, saṅghaṃ rasa, พระพิฆเนศ rasa มาปกปักรักษาศิษย์ข้าพเจ้าคนนี้ขอให้สำเร็จ สำเร็จ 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 สำเร็จทุกประการเทอญ เจ้า Sampaṭicchāmi จินหยิบพระวิษณุช่างมาทีดิ So thāya namo thāya
ไหว้ด้วย จับแล้วไหว้ด้วย
Buddhaṃ jayasiddhi
จะจับอะไรอะ แล้วให้ป๊าต้องไหว้ด้วย
Siddhi me pasiddhi te o e o ā o u o ư o ru o ru so ro a re so sampaṭicchāmi siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikāriyaṃ tathāgato siddhitejo jayo niccaṃ siddhilābho nirantaraṃ sabbasiddhi bhavantu te bhavantu me. เจ้า เอาให้สำเร็จ สำเร็จทุกประการนะ ให้เก่งนะ อ้าว โชคดีมีชัยครับ เอาละ เรียบร้อย เอา